ครับท่านผู้ชมฮะกลับเข้าสู่รายการ มู Together นะครับในช่วง 2 ช่วงนี้มนต์ขลังพลังมูผมท็อปสุดยอดครับ
ครับผม
ผมโอมราชครูครับ
ผมโอเล่กุยบุรีครับ
ครับวันนี้มาเนี่ย พอเปิดมาปุ๊บเมื่อกี้บอกว่าพ่อขุนทะเลเครื่องรางมหามงคล
อืม อืม ถูกต้อง
เห็นไหมฮะแล้วอาจารย์โอเล่เนี่ยเขาเป็นศิษย์เอกของท่านพระมหาสุรศักดิ์
ครับ
นะ
ลูกศิษย์พอเอาเป็นลูกศิษย์พอ
ศิษย์เอก
อย่าศิษย์เอกศิษย์เอกตายหมด
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
เออ ไปหลายคนแล้วศิษย์เอกอะ
อ๋อ
เป็นลูกศิษย์พอ
ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะฮะพระมหาสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่พระอารามหลวงสมณศักดิ์ท่านตอนนี้คือ
พระภาวนาวิสุทธิโสพล
ครับตอนนี้
เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม
นี่ผมบอกเป็นเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับคือที่วัดประดู่เนี่ยเดิมเนี่ยนอกจากพระผมเรียกพระมหาสุรศักดิ์นะมันติดอย่างนั้น
ใช่ อ่าใช่ใช่
นะฮะคือท่านมหาเนี่ย ก็คือวัดเนี่ยมีความเป็นมายาวนานและที่สำคัญคือมีเกจิอาจารย์เนี่ยโอ้โหตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ 5ยุคเก่าที่มีภาพหนึ่งจำได้ไหม
ยุคเก่า ใช่ยุคเก่า
อาจารย์โอมจะมีภาพ
ครับ
เหมือนทอด
รัชกาลที่5เนี่ยท่านไปทอด
อ่า
ปลาทู
ปลาทอดปลาทูอ่ะเขาบอกว่าทอดอยู่ตรงที่
ครับ
หน้าวัดประดู่
นี่
อืม
ท่านเสด็จประพาสต้น
ครับผม
ปี 2447
โอ้องค์กเสวยปลาทูมาก
รูปนี้โด่งดัง ครับ
ใช่
ครับผมใช่
นะก็คือเขาเรียกปลาทูแม่กลองไง
อือฮึ
ใช่ของดีแม่กลอง
ก็ต้องไปตรงนั้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ตอนนั้นอดีตบุรพาจารย์
อดีตเจ้าวาดก็คือหลวงปู่แจ้ง
ครับ
หลวงปู่แจ้งปุญญจันโท คือท่านเป็นเกจิอยู่ในยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าอะไร 24 4 กว่า
ครับ
3 กว่าถึง 4 กว่า
โอ้ยสมัยยุคนู้นนี่เกจิอาจารย์นำพวาแถวนั้นเยอะแยะเลยนะฮะเก่ง
เก่งๆมาก
แล้วท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ยิ้มด้วยนะ
ตักศิลา
ๆอื
เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวด้วยหลวงปู่แจ้งวัดประดู่เนี่ย
มโอ้โห
อือหือ
ครับ
แล้วเหตุที่วัดประดู่เนี่ย
อืม
คือตอนนั้นรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นเนี่ย
ครับ
ครับ
มาแบบส่วนพระองค์ไม่นั่นนะ กรมพระยาดำรงเนี่ยมีการลงจดหมายเหตุไว้นะ
อืม
อืม
ของวัดประดู่เนี่ยเ
ครับ
ครับ
พราะว่า เมื่อมาผูกเรือที่วัดประดู่แล้วเนี่ย ก็ให้ทหารเนี่ยเดินไปเหมือนกับดูตรวจดูภายในวัดในอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ หลวงปู่แจ้งเนี่ยกำลังรดน้ำมนต์
อืม
เหมือนกับไล่ผีอะ
อืม
ทหารก็เลยเหมือนกับมาแจ้งว่าหลวงพ่อเนี่ยท่าน รดน้ำมนต์แล้วก็มีคนชัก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 ดิ้นชักดิ้นอะไรเงี้ย
อืม
กรมพระยาดำรงก็เลยไปดู
อืม
อืม
ก็เห็นตามรูปนั้นที่ว่าเป็นจริง
อืม
ครับ
เมื่อเสด็จประพาสต้นกลับมาแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ลูกของรัชกาลที่5เนี่ยป่วย
อืมครับผม
กรมหมื่นภูทะเลศธำรงศักดิ์ป่วย
อ๋อครับผม
ครับ
รัชกาลที่5เนี่ยก็เลยให้ทหารเนี่ยมานิมนต์หลวงปู่แจ้งอ่ะ กลับไปในวังเพื่อไปรักษา
ครับ
ครับ
และหลวงปู่แจ้งก็ไปรักษานะแล้วก็หาย
อืม
พอหายปุ๊บก็มีการถวายพระแท่นบรรทม
อืม
มีเรือพระที่นั่งเป็นเรือสำปั้นเพราะ
อืม
อืม
ตอนที่หลวงปู่ไปอาจจะเป็นเรือแจวธรรมดาเล็กๆ
อ่าใช่ครับ
ครับ
แต่นี่ท่านคงโอ้โหมาได้ยังไงอะไรเงี้ย ในการนั้นน่ะท่านถวายพัด ไอราพตก็คือนารายณ์ทรงครุฑแล้วก็มีพัดจปรด้วยแต่ทุกวันนี้พัดจปรเนี่ยหายไป
อืม อ๋อ ครับ
ครับ
เหลือแต่พัดไอราคุตไอที่เป็นครุฑอ่ะ
อ่า อ่า
ไอราพตอ่ะ
ครับเนี่ยเห็นไหมความเป็นมานะฮะแล้วก็ยุคปัจจุบันนั้นเจ้าอาวาสคือพระมหาสุรศักดิ์
ใช่
นะครับแล้วเกจิอาจารย์ตรงนี้อย่างท่านมหาเองทำอ่ะโอ้โหดังหลายๆรุ่น
คือท่านเรียนวิชามาเยอะ
นะครับ อืม
เยอะมาก
ต้องบอกเลยเรียนมาเยอะเลยเรียนตั้งแต่เป็นเณรอ่ะ
ครับ
เรียนวิชาเนี่ย
อืม โอ้จนจำได้
เสน่ห์เมตตามหานิยมเยอะแยะหมดเลย
ครบนะฮะยังจำได้เลยตอนนั้นไปกับอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เรานี่แหละไป
ครบถ้วนเลย
ครับ
ตี 2นะ
ครับผม
คือเวลาไปเราชอบไปดึกๆนะฮะไม่ได้ไปย่องเบาใครนะฮะไปนั่งคุยที่กุฏิ
คือสมัยก่อนต้องไปแล้วถ้าจะได้เจอได้คุยกันเป็นอรรถรสนะ
นะ อืม อืม ครับ
ต้องดึกๆจริงๆ
ใช่
ดึกๆแล้วท่านก็บอกสมัยเป็นเณรเนี่ยท่านอะไรอ่ะฝันนิมิตอ่ะได้อยู่นั่งอยู่ป่ะ
ดึกๆ เหมือนกับ อยู่ก็พญานาคพาลงไป
อ่า ที่พาลงไปกับหลวงปู่
ดูเนี่ยสมบัตินะ
เหมือนกับหลวงปู่จูงไปในถ้ำอ่ะแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าอ้าวเณรท่องตามเรานะวิรูปักเข แล้ว
อิเมเมตัง
ท่านก็ท่องหิเมเมตังเมตังก็วุบลงไปในถ้ำแล้วก็เห็นสมบัติแล้วเหมือนมีอะไรจะมาทำร้ายท่านก็วิรูปักเข หิเมเมตังเมตังก็แวบออกมาอะไรเงี้ยท่านก็เล่านะฮะแต่วันนี้เรามาคุยกันเนี่ยเพราะว่ามันมีแหมเหมือนอาจารย์โอเล่เขาจะร้องเพลงนะฮะมีไมค์อยู่ข้างหน้า
<laughs>
นะฮะ
ไม่ต้องบอกว่ามันคือ
ครับ
วัตถุมงคลนะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าเขาเรียกเครื่องรางดีกว่า
อืม
ครับ
เครื่องรางของขลัง
ครับ
เป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นร้อยปีแล้ว
อืม
ใช่คนตุยทั่วไปจะ
เนี่ย
ครับ
เรียกว่าปลัดขิกแต่ที่นู่นจะเรียกว่า
ใช่แต่ที่วัดประดู่ต้องเรียกพ่อขุนทะเล
เพราะเราเคยนำเสนอไปคุยกันไปแล้วในเทปที่ผ่านมาใช่ไหม
ขุนทะเลครับ ใช่ครับ
ใช่
ฮะหลายคนบอกเอ้ยงงพ่อขุนทะเลคือ
ทำไมถึงเรียกพ่อขุน
ทำไมเขาเรียกพ่อขุนทะเล
ผมก็งงนะ เพราะว่า
ต้องเรียกพ่อขุนทะเลด้วยเหรอไม่เรียกขุนทะเลเฉยๆได้ไหม
ใช่ต้องเรียกพ่อขุนทะเล หลวงพ่อมหาท่านบอกว่าให้เรียกพ่อขุน
ต้องเรียกให้เต็มยศนะ
เรียกให้พ่อเพาะ
อืม
แล้วชอบน้ำหอมชอบทอง
ครับ
คือท่าน ยิ่งพูดเพราะกับท่านนะท่านยิ่งช่วย
อ่า
ครับ
แต่ถ้าไปเรียกประหลัดนี่นะไม่ช่วยเลยท่านบอกงี้นะคุณโอเล่อย่าไปเรียกประหลัดนะถ้าเรียกประหลัดขิกนะที่นี่ไม่ได้นะ
อ๋อ เออ ครับ อ่า
ครับ
ถ้าเรียกประหลัดขิกนิ่งเลย
อืม
ครับ
อืม
ไม่ช่วย
ครับ
ต้องเรียกพ่อขุนทะเลจ้าพ่อขุนทะเลจ๋าอะไรเงี้ย
อย่างนี้เวลาเราจะบูชาก็พ่อขุนทะเลจ้ะ
พ่อเนื้อหอม
โอ้พ่อเนื้อหอม
พ่อขุนทะเลพ่อเนื้อหอม
พ่อจ๊ะแม่จ๋า พ่อจ๊ะพ่อจ๊ะ
เดี๋ยววันนี้ฉัน
อย่างนี้นะ
จะค้าขายนะจ้าอะไรเงี้ย
อาจารย์อมยิ้มนะ
ให้ช่วยหน่อยอะไรเงี้ย
ครับอาจารย์เปิ้ลเขาลองแล้วเนี่ยเขานั่งรูปอยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม <laughs>
นะฮะแม่
อืม
ก็คือเรียกง่ายว่า รุ่นของพ่อขุนทะเลที่ทางวัดประดู่หรือ
ครับ
อืม
ท่านมหาสุรศักดิ์ท่านทำอ่ะ
ใช่
นะวิชาเนี้ยท่านไปเรียนมาจากไหน
คือถ้าเรียนจากอาจารย์เสง
อืม
อาจารย์เสงวัดหนองโพราชบุรี
ครับ
อาจารย์เสงวัดหนองโพราชบุรีเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อบุตรวัดพรหมวิหาร
อืม
อืม
จังหวัดเพชรบุรีหลวงพ่อบุตรวัดพรหมวิหารเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโศกวัดประคองบางคก
ครับ
ครับ
อ๋อ
คือต้นสายวิชาคือตอนนั้นนะท่านนะ
ครับ
จะไปขอ พ่อขุนทะเลนี่แหละจากอาจารย์เสงนี่แหละแต่ไปเรียกปลาคิก
อืม ตอนนั้นท่านเป็นเณรหรือเป็นพระ
อ่า
เป็นพระแล้ว
อ่า
คือพ่อขุนทะเลเนี่ยอยู่เต็มพานเลย
อืม
หลวงพ่อมหาเนี่ยไปกราบเสร็จแล้วก็บอกว่า หลวงตา
อืม
ขอปลัดขิกหน่อยดิ
อืม นะก็พูดไม่
เขาบอกนั่งนี่
ขอประหลัดขิกหน่อยดิพูดไม่เพราะไง <laughs> พูดเพราะไหม
ก็นั่งเขาบอกว่าอาจารย์เสงนั่งนิ่งเลยเงียบแล้วก็มองหน้าแล้วก็ไม่พูดอะไร
ครับ อ่า ครับ
หลวงพ่อมหาก็เลยเหมือนก็เอ๊ะทำไมขอแล้วไม่ให้
เออ
ท่านบอกไม่มีปลัดขิกไม่มี
อืม
หลวงพ่อมหาก็เลยกราบแล้วก็ลาแล้วก็เดินบ่นพึมพำมา
อืม
ไม่มีได้ไงก็อยู่ในพานเต็มเลยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มพานเลย
ครับ
ครับ
ก็เลยขึ้นไปคุยกับพระอีกรูปหนึ่งที่อยู่ที่วัดเหมือนกันบอกว่าเนี่ยไปขอปลัดขิกหลวงตามาเนี่ย
อืม อืม
ท่านบอกไม่มีไม่มีได้ไงฉันเห็นวางอยู่เต็มพานเลยเนี่ยพระองค์นั้นก็เลยบอกว่าที่นี่เขาเรียกพ่อขุนทะเล
อืม
เขาไม่ได้เรียกปลัดขิก
อืม ครับ
ก็เลยย้อนลงไปใหม่ไปขอบอกว่าขอพ่อขุนทะเลตัวหนึ่ง
อืม ท่านก็ให้
ท่านก็เลยให้
ครับ อ่ะแล้วพอได้มาเงี้ย
ได้มาก็เลยตอนหลังก็เลยไปขอเรียนวิชาไง
ครับ
ครับ
ขอเรียนการลงอักขระลงแล้วก็เสก
แล้วเคยถามไหมอาจารย์โอเล่เพราะในฐานะใกล้ชิดเนี่ยถามพระมหาไหมว่าเออท่านอาจารย์เนี่ยเรียนยากไหมวิชานี้
คือวิชาตอนที่เรียนเนี่ยผมว่า
อืม
ครับ
คือท่านเป็นพระที่เรียนบาลีแล้วมันไม่ยากอยู่แล้วแหละเรื่อง
ใช่
อืม
การเขียนแล้วก็เรื่องท่องเรื่องอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าอักขระที่ลงอยู่เนี่ยผมก็พออ่านได้
อืม
แต่ทีนี้เห็นงงนะมีคำนี้แปลกๆนะกันหะเนอะไรเนี่ยมันแปลกๆนะ
ครับ
กันหะเนหิ
นะ
อ๋อเหรอ
ไหน
เพราะติดแล้วจริงว่ากันหะเนหะใช่ไหม
ใช่
ใจโจรเนาะอันนี้มันกันหะเนมีสระอีด้วยเนาะ
เออ
คือท่านลงแบบตรงตัวเลยผมเคยเอาพ่อขุนทะเลวัดประดูเนี่ยไป
ครับ
อือฮึ
ให้หลวงพ่อตัดวัดชัยนาดู
อืม
หลวงพ่อตัดท่านอ่านท่านยังหัวเราะ เฮ้ยไอ้ห่าเขาลงตรงดีว่ะเขาลงตรงดีว่ะ
<laughs> ครับ
คือมันมีคำบางคำที่แบบตรงๆเลย
อืม อืม
อืมน่ะกันหะ
คือแบบ
อ๋อ
เน
ตรงๆอ้าวก็เหมือนหลวงพ่อฟูอ่ะ
ใช่
หลวงพ่อฟูถ้าลงเนี่ยนะพูดได้ไหมเนี่ย
มันพูดแล้วมันจะไม่มันเขา
นะดันดะนะ
ใช่
ล่ออย่างเงี้ยเออมันจะมีคาถาเขาจะเขียนเอาไว้ในเนี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะมีอักขระไว้ใช่ไหมฮะอืม
ครับผม
คือต้องบอกว่าสมัยโบราณเนี่ย ทั้งคาถาที่เสกคาถาที่ใช้ท่องภาวนาเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นเหมือนคำทะลึ่งแต่
ครับ
อืม
มันใช้ได้ผลจริงๆนะ
ครับผม
อืม
สมัยก่อนเนี่ย
ใช่
แต่ว่าเราจะเอามาท่องในรายการก็ไม่ได้เพราะมันติดด้วยเรื่องหลายๆอย่าง
อืม เอางี้ถ้าใครอยากจะรู้คาถาเนี่ยหลังไมค์
หลังไม้หลังไม้
ใช่
หลังไมค์ไปที่เพจนี่ดีกว่า
สมบัติประกันชมครับผม
สมบัติพากันชมนะฮะเราก็ไปเขียนบอกกันนะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นมีคาถาต้องมีของด้วยสิถูกป่ะ
อ่า
ใช่ใช่
อ่าอันนี้แบ่งเหรอ
เดี๋ยวจะเพิ่งแบ่งถามก่อนจะไม่
แบ่ง
งงไงก็มีงงว่ามีคาถาก็อยากรู้ว่าแบ่งไหมเนี่ยหรือว่าแจก
คุยรู้เรื่องเลย เมื่อกี้เรียนอ่ะเรียนยากก็บอกว่าไม่ยากเพราะว่าเขารู้ภาษาบาลี
ใช่
ท่านมหาสุรสารเก่ง
แต่การจะเสกพวกนี้ได้เนี่ย
อ่า
จิตต้องดี
อ่ะทีนี้ผมถามก่อนเพราะท่านมหาเนี่ยผมมองว่าท่านเหมือนกับเป็นศิลปินด้วยนะเพราะว่าท่านปั้น
ครับ
อืมใช่
คือท่านปั้นหุ่นเวลาใน
ชอบปานท่านแล้วจะ ท่านเรียนมาใช่
เทวดาในโบสถ์เนี่ย ท่านใช้กระดาษสาใช่ไหมหรือว่าตัวปูน
ใช้ดินสอพอง
ดินสอพองเนี่ยท่านปั้นทีละองค์ทีละองค์
ครับ
เอามาตำ
นั่นฝีมือท่าน
เอามาตำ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 แล้วก็พอกปั้น
ฝีมือหลวงพ่อ เห็นไหมทีนี้ผมก็เลยถามว่าอย่างพอทำขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ท่านเหลาเองไหมหรือว่าให้ลูกศิษย์เหลา
ท่านมีพระช่วยเหลา
ช่วยเหลานะ
แต่ท่านจะมาลงอักขระเอง
อ่า
ทำเองก็เหนื่อยแย่เยอะ
อ่ะ แล้วเคยถามไหมว่ามันต้องมีความยาวเท่าไหร่มีอะไรแล้วแต่เลย
อ๋อไม่
นะฮะ
แล้วแต่ แบบพกพาสะดวก
ครับ อืม
รูปทรงนี่คือตามแต่จินตนาการของช่างเลย
รูปทรงก็ ใช่
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ
อันนี้รุ่นแรกนะเนี่ย
มีสั้นกว่านี้ไหมพี่
คือ
เนี่ยเล็กๆเนี่ย
ให้ท็อปหน่อยอ่ะ
ไม่
เรียบทำได้
ของพี่ท็อปก็สั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วฮะ
คือทรงของไม่
นี่อันนี้นี่
คือทรงของ
เดี๋ยวโอม
หลวงพ่อบุตรวัดพรหมวิหารน่ะ
อ่า
ครับผม
ครับ
เขาจะเป็นทรงอย่างนี้เลย
ครับ
เหมือนกับทรงเหมือนเรือ
อ๋อ
เหมือนงอนเห็นไหม
อ๋อ อ่า
อ๋อ
ใต้ท้องเขาจะงอนนิดหนึ่ง
อ๋อเขาเรียกมีตกท้องช้างหน่อย
ใช่ตกท้องช้าง
อ่าช้าง
ๆอืม
ก็เลยทำแบบเรียนแบบอาจารย์ปู่เพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าหลวงพ่อบุตรเป็นอาจารย์ของอาจารย์เสง
อืม
อาจารย์เสงเป็นอาจารย์ท่านก็
ครับ
อืม
คือเหมือนกับ
เฮ้ยนี่เขาเหลาดีมากนะ
ให้เป็นทรง สวยแล้วไม้ที่ทำเนี่ยเป็นไม้เสาโบสถ์ของวัดแก้วเจริญ
นี่ไม้อะไร เสาโบสถ์โอ้โห
โอ้โห
คือไม้เสาโบสถ์วัดแก้วเจริญเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยานะ
สุดยอด ใช่เก่าแก่มาก
อืม ไม้เก่าอ่ะ
ไม้เก่า
ไม่เก่า
ของดีเลยนะเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าไปเอาไม้เสาโบสถ์ตั้งใจมาทำพ่อขุนทะเลนะ
อืม
คือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์เนี่ย
อืม
ไปขอเสาไม้เนี่ย จากคุณตาปานอดีตเจ้าวาดวัดแก้วเจริญเพื่อเอามาทำพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่5แต่นี่ไอ้
ครับ
อืม
ตรงที่บางทีบากอะที่มันบากเวลาเข้าริมอะ
ใช่ใช่เหลือเหลือเหลือ
มันต้องเหลือแล้วเขาจะไป
อืม
ใช่
ทิ้งจะอะไรเงี้ย
อืม
หลวงพ่อมหาท่านเสียดายไม้เนี่ยเป็นร้อยปีแล้วไม้เนี่ยมันเป็นมงคลอะไรเงี้ย
ใช่ ผ่านพิธีกรรมต่างๆใช่
ท่านก็เลยบอกให้มาผ่าแล้วก็เอาไปแกะทำพ่อขุนทะเล
โอ้โห ได้คุ้มค่าใช่
ครับ เนี่ย
ใช้ไปผมเคยเอาขึ้นเครื่องบินนะจี้แล้วร้องด้วยพ่อขุนทะเลเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ
ที่ใคร
ขึ้นเครื่องบินนี่แหละ
ที่ตัวเองเหรอ
จี้ตรงไหน
ก็เวลาขึ้นเครื่องอะ
เขาจะมีตัว
เวลาผ่านอะมันจะมีตัว
อ๋อ
เนี่ยตัวตรวจ
ตรวจไง
อ๋อ
ติ๊ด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 อ่ะ
มันตีด
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็มาจี้อะแล้วจี้ไปที่ไม้เนี่ย
อืม
มันร้องมันดังอะ
ที่เขาก็ร้องนะที่เขาก็ร้องแบบว่า
แล้วเราหยิบ แล้วเราพอหยิบออกมาก็ร้องอ่ะ
ก็มันร้องก็เข้ามาจี้ที่นี่ไงพอเขาเห็นนี่เขาก็หัวเราะเลยยิ้มแล้วเขาให้ผ่านไปแต่มันแปลกนะ
เอ้ย เอ อ
อาจจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในอะไรเงี้ยแม่เหล็ก
มันร้องได้ยังไง
โอ้โหไม่รู้มีอะไรนะ
ข้างในใช่ อันนี้
มันเป็นไม้อะ
ผมก็ลอง
แต่บางทีเขาฝัง
มันไม่ได้เป็นโลหะนะ
หรือเปล่าบางทีเขาฝังหรือเปล่า
ไม่ฝัง
ไม่ม
บางที่
ไม่มี
ี
ฝังถือว่าบางที่เขาฝังไงพูดบางที่
รอยฝังเลย
แต่นี่อันนี้ของหลวงพ่อมหาเลย
อืม
ไม่ได้ฝังนะ
ตีดเลยแบบปี๊ดเลย
เดี๋ยวก่อนรุ่นแรกใช่ไหมอันนี้
อันนี้ไม่คือท่านต้องบอกว่ามันเป็นยุคปี 5 กว่า
เครื่องรางทำไปเรื่อยอยู่แล้วส่วนใหญ่
อืม คือทำเยอะไหม
แต่คือท่านไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วต้องบอกงี้เลยตั้งแต่ท่านเป็นมีเหมือนมีตำแหน่งที่แบบใหญ่ขึ้นนะเป็นเจ้าหน้าจังหวัด
ใช่ใช่ท่านก็เลยรู้สึกไม่
ก็เลยจะแบบจะมานั่งจาหรือนั่นมานั่งเขียนพ่อขุนเนี่ยก็
อืม
มันก็คือสมัยก่อนเวลานั่งท่านนั่งลงอักขระนี่นะถ่ายรูปได้
อืม
แต่ทุกวันนี้บางทีพอท่านนั่งลงพ่อขุนเนี่ยจะไปถ่ายรูปเพื่อจะมาลงโพสอะไรเงี้ย
อืม
มันดูเหมือนไม่เหมาะสม
มันความไม่เหมาะสมหลายอย่าง
คือท่านเป็นพระผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
ก็คือจะต้องเว้นไว้บางอย่างคือบางอย่างให้ดูได้
อ่ะ อย่างนี้นะ อย่าง
คือเรียนมาแต่เขาว่าไปใช้
นี่ผมบอกเลยวันนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้โชคดีมากต้องบอกเลยว่าโชคดีจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์โอเล่บอกด้วยเงื่อนไขวันนี้ถูกไหม
ใช่
อ่าฮะ
อืม
เงื่อนไขที่ท่านจะมาทำมาจานอะไรมันไม่ใช่เรื่องนะ
ถูก
ฉะนั้น
ใช่
ต้องครับ
รุ่นที่เอามาวันนี้เนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ครอบครองเนี่ยมีแต่ว่ามีแต่มันมีไม่เยอะอะสิ
อือฮึ
อืมใช่
ถูกไหมฮะมีไม่เยอะคืออันนี้คือรุ่นแรกๆอะนะเพราะมันเป็นไม้เสาโบสถ์วัดแก้วเจริญ
ก็ 10 กว่าปีละ10 กว่าปีละ10
ครับผม
กว่าแหละ
ตอนนี้วัดไม่มีนะเนี่ยผมไปดูไม่มีนะ
ไม่มี ใช่เหมือนกับตอนหลังๆท่านก็เหมือนกับ
เนี่ยอันเนี้ย
เผาเรื่องที่แบบว่าวัตถุมงคลที่แบบมันเป็นเรื่อง
อืม
เหมือนกับออกแนวที่บางคนชอบไปพูดว่าเหมือนกับเป็นของทะลึ่งแต่จริงๆมันไม่ได้
อืมเออ
ไม่ใช่เรื่องนะ
ทะลึ่งนะ วัตถุมงคลเนี่ยเป็นของคู่เมตตาค้าขาย
เอ้า นี่
ทุกครัวเรือน
ใช่
ผมบอกให้นะอาจารย์โอมผม
เลย
ครับ
เคยคุยกับหลวงพ่อไม่เอ่ยชื่อหลวงพ่อยังบอกว่าไงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้าง รุ่นเนี้ยประหลัดขีกนะท่านนั้นวัดเนี่ยเขาจะบอกประหลัดขีกเขาไม่ได้พ่อขุนทะเลเขาบอกเนี่ยเราจะเชิญพระครูประหลัด
อืม อ่าอ่า อืม
อ่า
เอาพระครูประหลัดมาสัก108 รูปเลยนะเสก
<laughs> เอาเอาพระครูประหลัดเลยฮะ
นะ พระครูประหลัดไงนะฮะแต่นั้นก็พูดไปนะว่าทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคือผมอยากจะถามอาจารย์โอเล่นิดหนึ่งเพราะว่าเรื่องของพ่อขุนทะเลของวัดประดู่
อืม อืม อืม
เนี่ยเขามีคาถาไหม
มีคาถา
คาถาอะไรอ่ะ
มันท่องไม่ได้ถ้ามันท่องแล้วมันอาจจะแบบติดเรื่องเนี่ยเพราะในบทที่ท่องคาถาเนี่ยมันมีคำไม่สุภาพ
อืม
ใช่
เหรอมีหัวใจไหมเอา
อืม
แต่
สั้นๆนะ
มันไม่สั้นในยาวเลย
ก็กันหาในหามไงเขาก็สะ
มันยาว
สั้นๆ
ยาวต้อง
เลย
นะ
ท่องต้องเรียกว่าท่องให้เหมือนกับเป็นลมหายใจ
เออ
ใช่
พวกคาถาพวกนี้ไม่ใช่อยู่ดีนึกท่
ถูกต้อง
องโดยที่จิตฟุ้งซ่านจิตไม่เป็นสมาธิมันก็ไม่สำเร็จหรอกมันก็ต้องมีความรวบศูนย์รวมจิตก่อน
อืม
ครับ
ท่องเนี่ย
เพราะเหตุที่วันนั้นนั่งคุยกับหลวงพ่อมหาเนี่ยท่านบอกว่าก็เนี่ยคุณโอเล่รู้ไหมทำไมถึงเรียกพ่อขุนทะเลเพราะในคาถาเนี่ย
ครับ อืม อืม
พอท่องไปปุ๊บมันจะมีคำว่าพ่อขุนทะเล
อ๋อครับ
อ่า เนี่ยมีคำเนี้ยอยู่ในคาถาด้วย
อืม
ครับ
ท่านก็เลยบอกเออก็พ่อขุนทะเลดิ
ครับอ่ะวันนี้ที่อาจารย์โอเล่มานี่เป็นไม้เสาโบสถ์แก้ววัดแก้วเจริญ
อ่าใช่คือ
และอันนี้ที่รูปเนี่ยที่ขึ้นมาเบลอเบลอเนี่ย
อันนี้เป็นไม้ประดู่ฟ้าผ่า
อืม
ฟ้าผ่าด้วย
ใช่ไม้ประดู่ฟ้าผ่า
เจอที่ไหนท่านไปเจอที่บนเขานี่
ตายพาย
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วอาจารย์โอมเนี่ยสายไสยเวทเนี่ยผมรู้ว่าอาจารย์โอมเขาชอบ
ครับ อืม
ถ้าอะไรก็ตามที่ฟ้าผ่า
ก็รับฟังจากเทวดาจากฟ้าไงส่วนใหญ่เป็นของดีส่วนใหญ่เป็นคนติดจากฟ้าประทานให้
เป็นของทนสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่ครับ
นะฮะเหมือนควายโดนฟ้าผ่าตายเปี้ยงบอกเขาควายโดนฟ้าผ่าใช่ไหม อย่างเงี้ย
ใช่
นะครับ
คือ
หรือ
ในคาถา
ขวานฟ้าก็มี
ในคาถาเนี่ยมันมีทั้งกันด้วยนะกันของกันอะไรพวกเนี้ยเนี่ยตัวล่างเนี่ยอุปสัมปะเนี่ย
ปัสสัมปะ
เป็นคาถาที่แบบว่ากันเอาไว้กันพวกของไม่ดีกันอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ลมพัดลมเพกันได้หมด
ใช่
นั่นไหนเห็นไหมฮะ
แล้วก็ บนหัวก็ถ้าลงตัวอุ แล้วด้านซ้ายขวาก็เป็นเหมือนกับม้าอาอูไงม้าอาอู
มองไม่เห็นเดี๋ยวผมต้องถอดแว่นดู
ม้าอาอูแล้วก็ตรงคอก็เป็นธาตุนมพทะ
ครับ
อ๋อใช่ใช่
อืมใช่ สีธาตุ
คือตัวกำกับธาตุทั้งสี่
ใช่
ครับผม
คือพูดง่ายๆว่าท่านลงครบไว้ทุกอย่างเลย
นะฮะ อืม อืม
ทั้งกันทั้งแก้แล้วก็เป็นเมตตามหา
อืม
ใช่
เสน่ห์เป็นแบบ
สุดยอด
ครับ ก็คือนี้อันนี้เป็นไม้ประดู่ฟ้าผ่า
ใช่ไหมดูฟ้าผ่า
ยืนต้นตายพรายได้มาทำเยอะไหมไม่รู้
ไม่เยอะจำนวนไม่เยอะหรอกไม่แค่ไม่กี่ร้อยตัวเอง
ไม่เยอะนะ แล้ววันนี้อาจารย์โอเล่มาให้แบ่งบูชานี่กี่ตัว
ก็ องค์เล็กต้องเรียกเป็นองค์นะ
องค์
บางทีติดปากชอบเรียกเป็นตัว
องค์เล็กไหนอาจารย์เปิ้ลมีรูปไหม
องค์เล็ก หนึ่งองค์เล็ก 1,000
องค์เล็กเนี่ย องค์เล็ก 1,000
เนี่ยองค์เล็ก1,000องค์ใหญ่ 2,000
อุ้ยโทษ
อืม
องค์ใหญ่ 2,000 แล้วแบ่งยังไงกี่ตัวล่ะ
ก็ผมมีอยู่แบ่งได้อะ
ประมาณหนึ่งไม่เยอะมาก
ประมาณหนึ่งไม่เยอะหรอก
ครับผม
ครับ นะร้านนี้นะฮะ
อ๋ออัน
นี่
ไม่แดง
นี้เอามาให้ดูว่า
องค์ครูองค์ครู
คือเป็นองค์ครู
อ๋อ อ้าว
คือท่านทำขึ้นเป็นองค์ครูสมัยก่อนนี้
ครับ
อันนี้ไม้เดียวกันนะครับ
ใช่ไหมไม้เสาโบสถ์เหมือนกัน
โอ้โหอันนี้องค์ครูมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีใหญ่กว่านี้ก็คือประมาณ80เซนเลย
แล้วใครเอาไปแล้วไม่รู้นะ
โอ้โห
ก็ตอนนั้นเขาที่ว่าให้ทำบุญองค์เราเป็นหมื่นอะ
ครับอืมเนี่ยที่โอ
แต่ที่ผมเห็นว่าใหญ่เกินผมก็เลยไม่ได้เอามาเพราะมันไม่มีที่ตั้ง
อ๋อ ที่บ้านไม่มีที่วาง
อันนั้นต้องเหมือนกับเป็นร้านค้าใหญ่ๆ
ครับ
ไว้ตรงร้านค้าตรงเก๊ะใหญ่ๆเลย
อันนี้ที่เขาเรียกพ่อขุนเพราะเนี่ย
เออ อืม
พ่อขุนและนี่อยู่บนเรือนะอันนี้คือท่านออกทะเล
อืม อ
เนี่ยพ่อขุนืทะเลไง
ม อืม
นี่ออกเรือเพื่อไปค้าขายใช่นี่มาจากวัดเลยนี่คือเรือนะ
นี่มาจากวัดอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ
เรือเอาใช่เรือ
เนี่ย
ครับ
เรือ
เรือ
อืม
พ่อขุนอยู่บนเรือ กำลังจะไปหาลาภมาให้เจ้าของ
อ่า ครับ
นี่
อืม
คือผมก็ถามว่าเวลาสมมติคุณบูชาไปเนี่ยอันนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมหรือตัวเล็ก
ครับ
คือเวลาบอกท่านเนี่ยก็ต้องบอกพ่อขุนทะเลจ๋าต้องพูดให้เพราะ
พ่อขุนทะเลพ่อเนื้อหอม
ใช่
เออพ่อเนื้อหอม
พ่อขุนทะเลพ่อ
วันนี้ ไปนู่นนี่นั่นอ่ะ
วันนี้จะไปไหนให้บอกเลย
อ่า
ขอถามไหมถ้าเป็นคนทางบ้านถามอะสามารถแขวนคอได้ไหม
ครับ อะไรก็
ก็บางคนก็แฝนนะ
อาจารย์โอมเขาชอบแขวน
อืมผมเจอคนแขวนเจอแขวน
บางคน
ไม่ถามไป
อยู่ผมถึงถามว่าบางทีเขา
แฝนนะ
ฮะ
ถามนะแขวนคอได้
บาง
เขาแขวนเอว
ไหมใช่
คนแขวนเอวบางคนทำเป็นพวงกุญแจเพราะ
เพราะว่าเอวใช่ ผมว่าแขวนเราจะมีเลยเจอแล้วด้วย
มีอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
ครับผม
ผมเอาไปให้ท่านลงแล้วผม หลวงพ่อมหาถามว่าคุณโอเล่จะเอาไปทำอะไรบอกอ๋อผมจะไปทำพวงกุญแจแล้วท่านก็ลงให้เสร็จท่านบอกเนี่ยเวลาคุณโอเล่จะไปไหนนะก็บอกพ่อขุนท่านนะบอกว่าเนี่ยวันนี้จะเดินทางไปนี่ในตำบลนี้นี่พ่อขุนช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะไปให้มีโชคมีลาภมีอะไรเงี้ย
อืม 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 อ๋อ อืม
ใช่
แล้วถ้าจะไปจะทำอะไร
อืม
ให้ขอ
อืม
ครับ
แล้วขอได้แล้วให้ปิดทอง
ครับ
ให้เอาทองมาปิดที่หัว
อ๋อ
ปิดที่หัว
อ่ะอย่างนี้ถ้าใครขอได้ก็เอาทองคำเปลวปิด
ก็ทองเปลวมาปิดใช่
เห็นไหมมีเทคนิคนะครับ
มีบางคนเนี่ย
อืม
ไปขอแล้วแบบได้ใหญ่ๆเลยนะ
หืม
หุ้มหัวเป็นทองคำเลย
เนี่ยนะ
อืม
แต่องค์เล็กนะองค์ขนาดเนี้ยเนี่ย
ผมเชื่อผมเชื่อ ครับ
อืม
เขาไปหุ้มหัวเนี่ยเป็นทองคำเลยตรงเนี้ย
ครับ
แล้วเอามาให้หลวงพ่อมหาเนี่ย
อ๋อ จาน
จานใหม่ทีรอบ
จาน
อืม
อืม
อันนั้นคือเรียกว่าถ้าหายไปก็ร้องอ่ะ
โอ้นั่นเขาน่าจะได้แบบ
อ่า
ใช่
ทรัพย์ใหญ่อะ
ตับใหญ่ตับใหญ่
ใช่ มันก็แล้วแต่ผมเคยเห็นนะแม่กุ้งแม่ค้าเวลาเขามีอย่างเงี้ยเขาก็
หุ้ม
ครับ
ใส่พานไว้นะ
ใช่
แล้วก็ขอให้เฮงเฮงบางคนก็เอาอันนี้ไปเจิม
เอาไปจิ้ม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 
ไปจิ้มใช่ไหมฮะแต่ถ้ามีอย่างนี้นะฮะ
เคาะหัวเคาะหัว
อาจารย์โอเล่เคาะหัว
โอ้ยรับ
นะฮะ <laughs> ครับ
ท็อป
ไอ้เคาะหัวไม่ได้พี่
เดี๋ยว
ผมว่าเนี่ย
ผมถามนิดนึงเนี่ย
ผมว่าอาจารย์ท็อปชอบนะเนี่ยจับ
ให้
เออจริง
บ่อยทั้งจับทั้ง
ยกให้ผมแล้วกัน
ตั้งแต่มาจับตลอด
รูปแบบโอ้
นี่
เลยเนี่ยผมว่างงมาก
ผมมีอย่างเงี้ย ผมมีแบบนี้นะของหลวงพ่อฟู
อ่า
เป็นไม้สังกรณีตีชวา
อืม
ใหญ่เลย
ครับ
นะฮะโอ้โหลงแบบเต็มที่อ่ะขนาดพระเอ้า
ดูดิ จับขนาดจับดูดิแล้วจับ
แต่ไม้แต่มือ
นมมือครับดูดิ
จริงๆนี่เดี๋ยวผมรู้ว่าเดี๋ยวมีคนแคปอีกแล้วเนี่ยมาตัดต่ออะไรผมเนี่ยฮะแหม
ดูดิ ความชอบส่วนตัว
<laughs>
ก็คือเรียกไงว่าอันนี้ให้บูชาไหม
ครับ
อันนี้ผมเอามาโชว์ครับ
อ๋อโชว์
ตอนที่บอกนะ
อืม
ขุนทะเลถ้าขุนทะเลเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ที่บอกคือหลายคนบูชาปลัดขิกก็เหมือนกันก็
ครับ
อืม
คือปลัดก็คือชื่อสูงเห็นป่ะคนก็
อืม
ใช่
บูชาเหมือนว่าให้พยายามเทิดทูนพูดดีๆเขาหน่อยเขาจะให้คุณให้ลาภกับเราเสมออยู่แล้วครับผมประมาณนั้น
อืม ครับ อ้าวจริงนะก็คือเวลาทำอะไรเราอย่าพูดไม่ดีอ่ะพูดให้มันเป็นพูดวาจาไพเราะปิยวาจา
ครับ ถูกต้องขอดีๆพูดเพราะๆ ใช่ครับ
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะก็จะสำเร็จ
แล้ว เป็นของที่บอกว่าต้องบอกเลยว่า
อืม
คู่กับคนไทยมาเป็นร้อยปีแล้วนะ
ครับ
ใช่
เพราะบางที่เรียกปลาขิกแต่พอดีวันนี้เรียกขุนทะเล
อืม
นะ
มันก็เลยจะแบบ
นี่แต่ดี
ยากๆหน่อย
ใช่
อย่างนี้เขามีเจาะรูอย่างนี้ไว้เขาก็
อ๋อ
ใช่
ไว้ลอยเชือก
ห้อยลอย
ใช่
ไว้ล
เอวได้
เอาไว้แบบ
อยเชือก
ใช่
พกทำเป็นพวงกุญแจได้บางทีบางคนเหมือนก็พกไม่ได้พก
นะฮะ อ่า นี่อ่ะ
แขวนเอวอะไรเงี้ย
โชว์หน่อยก็ได้นะ
ก็พกติดตัวได้
เอานี่ผมมีอันนี้ไว้
เด็กน้อยแขวนเยอะสมัยก่อนนะเห็นเด็กน้อยแขวนเอวเยอะมาก
อันนี้ของผมนะ
อือฮึ
เดี๋ยวงัดออกมาก็เยอะเว้ย
นี่พวง
นี่
ชอบไงแต่มาจากอันใหญ่ด้วย
กุญแจ
ไม่
ดูทรงแล้วเนี่ย
อันนี้มันกุญแจรถผมก็แขวนไว้เงี้ยมันไม่ได้หนักอะไรมันเป็นไม้
อ๋อ
อือฮึ
เบาๆอะเวลาเสียบก็ไขกุญแจไปนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะเราก็มีไม่ใช่ไม่มีพกเยอะแยะอาจารย์โอมพกไหมเนี่ย
อืม ครับผม ก็มีบ้างครับต้องติดตัวไว้เพราะเครื่องรางมันอย่างไหนแบบเกี่ยวโคจรได้
นะ อาจารย์โอม เขาเสาร์ที่เขาชอบห้อยคอ เจาะรูนะ
จริงๆห้อยได้นะเขาเห็นคนห้อยอยู่หลายคนเขานับถืออ่ะคน
ใช่
ก็จริง
เขานับถือศรัทธา
มันไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่ความแต่ว่าผมเคยเห็นเนี่ยห้อยตามเอวอ่ะ
ถูกไหมล่ะเออ
เยอะมาก
โอ้ยบางคนนี่ห้อยเป็นร้อยเลยอ่ะ
มันมีอย่างหนึ่ง
ทุกสำนักเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องร้อยอย่างเงี้ยอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่สมมุตินะแล้วพอห้อยเนี่ยเขาบอกว่าเวลาจะสู้เนี่ยเอามาไว้ข้างหน้า
อืม อ่าใช่
เวลาหนีไว้ข้างหลัง
อืม
ไปหาผู้หญิงให้เอาไว้ซ้าย
แต่เขาหาผู้หญิงให้ไว้ทางซ้าย
ใช่
ไปหาผู้ชายไว้ขวา
ให้ขวาคือคุณก็เลื่อน
มีหน้าอยู่ขวาตลอดเมื่อกี้ป่ะขวามือตลอดกุญแจ
คุณก็เลื่อนนะฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขวามือตลอดเลย
<laughs> มันอยู่ที่เอว
อ๋อ
เออ
ต้องไว้ที่เอวแล้วก็หมุน
อือฮึ
นะฮะเวลาอย่างเงี้ย
ไม่ ไปหาเต่าเนี่ย
โอ้โห
<laughs> อยู่ทางขวาเนี่ย
สุดยอดอ๋อนี่เหรออ๋อชอบนะฮะก็คือเรื่องไงวะ
อ้าวสนใจติดต่อยังไงเนี่ย
ครับ
อือฮึ
พี่ท็อป
อ้าวไม่รู้นี่ติดต่อไงเนี่ย
@mutu99 ทางไลน์
ครับ
อืม
นะครับหรือไม่ก็ทาง Facebook ก็คือ
คือถ้าใครบูชาไปเดี๋ยวจะเขียนพระคาถาไปให้
กลุ่มของเรา อ่า
ต้องหลังไมค์อ่ะคุย
เออ
หลังไมค์หลังไมค์
แบบนะ ไปพูดมากกันไม่ได้นะเดี๋ยวโดน
ใช่
ใช่
เซ็นเซอร์
ใช่เซอร์
ใช่
นะโดน
เพราะคาถาทะลึ่งจริงๆ
อืม
เพราะตอนหลวงพ่อมหาเขียนให้ผมยังนั่งอมยิ้มเลย
อืม นะแล้วท่านสวดให้ฟังไหม
ฮะท่องท่านท่องให้ฟังไง
ท่านสวด เห็นไหม
ท่านพอท่านคือท่องมาถึงคำว่าพ่อขุนทะเลปุ๊บท่านบอกนี่ไงคุณโอเล่เห็นไหมมีชื่อเนี่ยชื่อพ่อขุนทะเลไงเขาเรียกว่าพ่อขุนทะเล
อืม ครับ คือใจอ่ะเวลาคนรับอย่าไปคิดทะลึ่งนะ
อืม
เอาว่าเป็นความเป็นมงคลแล้วความสำเร็จจะเกิดนะอย่างเงี้ยพ่อขุนทะเลก็ลูบไป
ใช่เป็นมงคล
นี่ถ้าคนวางไว้บนร้านเนี่ยอาจจะโดนไอ้นี่เลยนะ
อือฮึ
หายนะ
หายดิ
นี่พอไปตั้งที่ไหนนี่เขารู้เลยนะของวัดประดู่เพราะทำเป็นเอกลักษณ์
ครับ แล้วสวดส่งเขาโค้งลงเห็นไหม
ผมก็เลี้ยงตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งนะไปที่ร้านพี่สาวที่ตรงไอ้คริสตัลพาร์ค
อ่าฮะ
ทำไมฮะ
ตอนย้ายร้านหาย
อ๋อ
อันใหญ่ไม่ใช่ยกง่ายๆนะหาย
อาจารย์โอมไปเอามา
ไม่ใช่ให้คือได้จากผู้ใหญ่มาแล้วก็ให้พี่สาวไปติดไว้ที่บ้านที่ร้านค้า
อืม อืม ครับ
พอร้านปุ๊บปิดร้าน
คนขโมยนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้นะ
ไม่รู้เลยก็คนขโมยจะรู้ได้ใครขโมยนะ
เออ เอาไม่มีกล้องเหรอ
ถ้าชอบไปอาจจะไม่ชอบขโมยก็ได้
ไม่ใช่ฮะ
เออใช่
ผมว่าอาจารย์โอมเนี่ยอาจารย์โอเล่เขาก็ชอบนะเนี่ยเขาลูบจนมันเลยแถวเนี้ย
ของเขาอ่ะ
อาจารย์โอเล่ทำไมมัน
เขาจับไม่แปลกเราชอบจับอะแปลก
ไม่ใช่ทำไมมัน
ไม่คือไม้เก่าเวลาพอโดนสัมผัสมือแล้วมันจะมันจะขึ้นเงา
ขึ้นมัน ใช่ขึ้นเงา
อ๋อ ครับ
คือไม้เนี่ย200กว่าปีแล้วสมัยอยุธยา
แต่อันนี้เขาเคลือบอะไรมาเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เคลือบ
แลกเกอร์
แลกเกอร์เพื่อไม่ให้ไม้เสียไง
เสียโดนน้ำ
อ๋อ
อะไร
นะฮะ
ใช่
แมลงกัดนะพี่
เอางั้นติดต่อไปนะพ่อขุนทะเลของวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามวันนี้อาจารย์โอเล่เขาแบ่งของเขามา
ครับ
มีให้2แบบ
องค์เล็กนะครับผม1,000
อือฮึ
อันนี้รุ่นแรกๆนะนี่
บาท ใช่
ใช่ใช่
ไม้เดี๋ยวก่อนช้าๆนี่ไม้เสาโบสถ์วัด
อัน อ่า ครับสมบท
แก้วเจริญ
เจริญครับผม
นะฮะแล้วตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่เนี่ย
ในประดู่ลมฟ้าผ่าสายพายนะครับผม นี่2,000 บาทนะครับ
ลองเทียบขนาดกันจะรู้เลยว่าใหญ่
ก็เมื่อกี้มีตัวเทียบ
ใช่เทียบ
อือฮึ
นะฮะคือ
เนี่ย
อ่า
เบิ้มเลยเห็นไหมฮะ
อ้วนกับผอมมาพูดง่าย
เอางั้นอ่ะ
เผื่อใครเอาไปตั้งในตู้เวลาค้าขาย
จริงไปเก๊เก็บเงินในเซฟก็ได้
จริง
นั่นแหละ
นะ
ใส่
นะฮะ
ในกระปุกตังใส่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่กระป๋องเก็บตังค์
แล้วใครค้าขายออนไลน์คุณก็ไปจิ้มเจิมไปเฮง
อือฮึ
เจอครับผม
เฮง นะฮะแต่คาถาต้องเอาจากอาจารย์โอเล่
อืม
เดี๋ยวผมเขียนไปให้
ไว้หลังไมค์
มันท่องไม่ได้จริง
ติดต่อที่สมบัติผัดกันชม
สมมติขายเสื้อจิ้มเสื้อ
อืม
ท็อปขายติ๊กติกอ่ะ
ขายอะไรนะ
<laughs> จิ้มปาก
โอ้โห ขายลิปสติกก็จิ้มที่ของเนี่ยจะไปจิ้มปากได้ยังไง
จิ้มทองจิ้มของจิ้มของใช่
นะฮะใครขายอะไรก็จิ้มตรงนั้นไอ้นี่นั่นนะฮะ
ใช่ ใช่
นางงามเขายังทัดหูเลย
เออหนังหู
มันไม่ใช่ของทะลึ่งนะแต่บอก
หัวต้วนใช่
อันนี้ทัดไม่ได้มั้งใหญ่
อืม
นะได้ไหม
ได้ จะลองทัดไหมล่ะ
เอาให้อาจารย์โอเล่
ทัดให้ผู้ชมดูหน่อยดิ
ให้อาจารย์ทัดให้อาจารย์โอเล่ทัด
เออขอดูหน่อยขอดูหน่อยเห็นแล้วเป็นยังไง
ทัดเสร็จจะเป็นของผมเลยนะ
<laughs> เอาตัวนี้ทัดไหม
เอามา เอาก็ไปติดต่อได้ที่
ครับผม
อือฮึ
LINE @มู299เดี๋ยวก่อนจะพักเบรกเนี่ยมีประชาสัมพันธ์ของวัดเจ้าอามนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะ
ครับ
อืม
สงกรานต์เนี่ย
อืม
สงกรานต์นี้เขาจะมีเสาห้า
เสาห้า
เสาห้า
หลายคนไม่ทราบว่าเอ้ยสงกรานต์เนี่ยเสาห้าใหญ่ด้วยเสาห้าใหญ่มันจะมีขึ้นไง
ครับผม
ขึ้น
ขึ้น 5ค่ำแต่ถ้าแรม 5ค่ำเนี่ยเสาห้าเล็ก
ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า
ไม่เขาเรียกเสาห้าตัวผู้
พอสมมติจริงๆไม่ค่อยใช้หรอก
เสา ถ้าแรมมาตัวเมีย
เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยเราใช้เสาห้าเนี่ยขึ้น5ค่ำ
ขึ้น
ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า
เดือน 5 ปีมะโรง
แล้วตรงกับวันสงกรานต์
ใช่
อืม
ตรงกับวันสงกรานต์และแถมอยู่ในช่วงดาวพฤหัสบดีจรได้ตำแหน่งราชาโชค
สุดยอด เป็นราชาโชคสุดยอดจริง
อืม
อันนี้คือในรอบเป็นร้อยๆปีนะถึงจะเจอแบบนี้
ใช่ใช่
หลายร้อยปีเลยใช่
มันยากมากที่จะ จรมาเวลาอย่างนี้
ครับ
นะวัดเจ้าอามเขาก็มีศุกร์เสาร์เนี่ยเสก2วาระ
ครับ
อืม
นะครับก็จะมีเหรียญพิฆาตไพลีนะครับ
อ่าแคลี
อันนี้เป็นเหรียญพิฆาตไพลีเป็นเหรียญชนวนที่เขาโรยแร่โรยชนวนซ้ำเข้าไปอีก
โรย โรยแรกคือยังไงพี่โรยแรก
คือชนวนโรยอ่ะโรยเข้าไปอีก
อ๋อเวลาปั๊มอะนะ
คือจะก่อนจะปั๊มแล้วมีโรยบนแผ่นไปก่อนแล้วก็
ดูหลังก็ได้พลิกหลัง
อ๋อ
ปั๊ม
นะฮะ
เพิ่ม
เพิ่มเห็นไหมโรยเพียบเลยแน่นเลยอัน
อืม
หลังพญานาคครับผม
นี้ก็แบบหนึ่ง นะแล้วก็แบบไม่ตัดปีกชนวนไม่ตัดปีกนะหรือเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินมีหมดเลย
อืม
ครับผม
นะฮะเงินลงยาอะไรก็แล้วแต่คุณลองไปเถอะ
สวยมากเลยเนี่ยนี่สวยเนี่ย
นะ สวยอันนี้เป็นเนื้อชนวนแต่ถ้าเนื้อทองทิพย์สว่างสว่างเนี่ยโอ้โหสวยกิ้งเลย
อืม
นะครับก็ไปร่วมพิธีแล้วกันศุกร์12กับเสาร์ 13อันนี้
อ่าเสริม
มี
เสือ
อะไรแจกไหมมีอะไรแจก
มงคลช่วงปีใหม่
มีแจกแต่แจกวันที่ 13 นะ
เสริมมงคลช่วงปีใหม่ปีใหม่ไทยครับ
อืม
เป็นแจกเนื้อตะกั่วหลังเรียบกับเนื้อชนวนหลังเรียบเป็นหน้าครุฑเลย
อ๋อเหรอ อ่า
อืม
นะฮะฉะนั้นในพิธีสุดยอดแน่นอน
ครับผม
มีนี่มีเสือด้วยเนี่ยเสาห้าเสือ
นะครับ มี กำไรพญานาคก็มีอาจารย์เปิ้ลก็ใส่อยู่
พยัคฆ์โค
เห็นไหมนี่กำไร
นี่กำไรพี่รอด
กำไรพี่รอด
ใช่
กำไร วิรูปักโข
วิรูปักโข
พี่รอดวิรูปักโขนะสวยฮะคือใส่สบายกำลังดีเลย
ก็สวยจัง
อันนี้เขาเรียกอะไรกำไรรอดแล้วรวย
ไหนคุณใส่อยู่นี่
นี่ผมก็ใส่นี่รอดแล้วรวยเห็นไหมรอดแล้วมีพญานาคนี่รวย
เห็นไหมเขาก็ใส่อยู่ รวย
สมบัติ
อ้าวก็ติดต่อวัดเจ้าอามไปแล้วกันศุกร์กับเสาร์นะเสก2วันไปร่วมพิธีได้
ครับ
นะครับที่โบสถ์นะจุดเทียนชัย 9:39 น.
อืม
เกจิเยอะแยะเลยนะฮะ 15 รูปครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าช่วง
ใช่ใช่
เปิดกุตามรอยครูครับผม
ครับวันนี้จะเปิดกลุ่มเรื่องอะไรก็อุบไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าครับสัก
อ่า
อืม
ครู่เดียวครับ